สวัสดีครับ ผมอาจารย์แดน วันนี้ขอนำเสนอ Mae Mai Muay Thai ท่าปักษาแหวกรัง พอดีมี FC ท่านหนึ่งได้ขอเข้ามา ผมอาจารย์แดนจัดให้ครับกับวันนี้ครับ Mae Mai Muay Thai ท่าปักษาแหวกรัง ขั้นที่ 1 ป้องกันหมัดเหวี่ยงแล้วตอบโต้ ฝึกยกมือซ้ายขึ้นปิดบังหมัดพร้อมกับการก้าวเท้าขวาไปชกที่บริเวณหัวไหล่หรือซอกแขนของคู่ต่อสู้อย่างรวดเร็ว เป็นการแหวกเข้าไปโจมตีโดยการกระแทกหมัดตรงอัดเข้าไปที่บริเวณซอกรักแร้ของคู่ต่อสู้อย่างรุนแรง โดยจะใช้การพุ่งตัวเข้าต่อยหรือจะเป็นการก้าวเท้าไปต่อยก็ได้เช่นเดียวกัน ขึ้นอยู่กับรูปแบบของการฝึกฝนของแต่ละสำนักมวย เช่นเดียวกับการชกหมัดตรง จะเป็นการชกตรงในลักษณะใดก็ย่อมได้ แล้วแต่ความชอบและความถนัดของแต่ละบุคคล ขั้นที่ 2 ป้องกันหมัดตรงหมัดเหวี่ยงแล้วตอบโต้ ฝึกใช้มือขวาปัดหมัดตรงซ้ายเมื่อเห็นคู่ต่อสู้ชกหมัดเหวี่ยงขวาโจมตีติดตามซ้ำเติมต่อเนื่องเข้าหาเรา ให้รีบพุ่งตัวเข้าชกหมัดตรงขวากระแทกซอกรักแร้ของคู่ต่อสู้ทันที โดยให้ใช้แขนซ้ายยกขึ้นบังหมัดเอาไว้ด้วย เพื่อเป็นการโจมตีแบบรับพร้อมรุกนั่นเอง ขั้นที่ 3 ป้องกันหมัดเหวี่ยงซ้ายขวาแล้วตอบโต้ ฝึกหลบหลีกและปัดป้องอาวุธหมัดที่โหมเข้าใส่เรา เมื่อได้จังหวะและโอกาสเปิด ให้เรารีบทำการแหวกพุ่งเข้าไปโจมตีอย่างรวดเร็วและเด็ดขาดทันที ให้รีบทำการแหวกพุ่งเข้าไปโจมตีอย่างรวดเร็ว ฝึกกระแทกหมัดตรงขวาอัดกระแทกให้หัวไหล่ของคู่ต่อสู้หลุดหรือเกิดการสน โดยเป้าหมายในการโจมตีคือให้คู่ต่อสู้ยกแขนไม่ขึ้น หรือให้ไหล่หลุดออกจากเบ้านั่นเอง ขั้นที่ 4 ฝึกติดตามซ้ำเติมด้วยเข่าตรง เมื่อสามารถเข้าทำในท่วงท่าลีลาของ Mae Mai Muay Thai ท่าปักษาแหวกรังได้แล้วให้เราฝึกการติดตามซ้ำเติมด้วยการกระแทกเข่าตรงขวา ย้ำซ้ำเข้าไปอีกทีเพื่อเป็นการฝึกฝนการโจมตีที่รุนแรงและเด็ดขาด ฝึกสัญชาตญาณในการโจมตีให้รวดเร็ว เด็ดขาดและหนักหน่วง เพื่อประสิทธิภาพในการใช้งานในท่วงท่าลีลา แม่ไม้มวยไทยท่าปักษาแหวกรัง ขั้นที่ 5 ป้องกันหมัดตรง เตะเหวี่ยง หมัดเหวี่ยงแล้วตอบโต้ ฝึกป้องกันอาวุธหมัดและอาวุธเตะให้รัดกุม และหาช่องทางและโอกาสในการเข้าทำ เมื่อสบช่องโอกาสเปิด ให้รีบแหวกพุ่ง เข้าโจมตีด้วยกระบวนท่าปักษาแหวกรังทันที ตามกระบวน ท่าที่ได้เพียรฝึกฝนมาเป็นอย่างดี โดยเข้าโจมตีให้เฉียบคมและรุนแรง เป้าหมายเดียวคือ ไหล่หลุดหรือไหล่สนนั่นเอง หากยังไม่สาแก่ใจ ให้กระแทกเข่าตรงขวา พุ่งอัดซัดเข้าไปอีกทีก็ย่อมได้ เพราะหาก เราได้โอกาสในการโจมตีแล้วก็จักมิปล่อยให้โอกาสทองหลุดลอยไปโดยเปล่าประโยชน์อย่างแน่นอน จงหมั่นเพียรฝึกฝนจนเกิดเป็นทักษะและความเคยชิน จนสามารถใช้งานได้ในทุกสถานการณ์ ของการต่อสู้ป้องกันตัว และเกิดความชัวร์ทุกครั้งที่ได้ปล่อยหมัด ออกไปกระทบเป้าหมาย สำหรับวันนี้ก็จบลงไปครับกับ Mae Mai Muay Thai ท่าปักษาแหวกรัง ผมอาจารย์แดนก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมแค่ท่านเข้ามารับชมก็ถือว่าเป็นการอนุรักษ์ศิลปะมวยไทยโบราณให้คงอยู่ตราบลูกชั่วหลานสืบไปขอบน้ำใจทุกท่านอีกครั้งครับขอบพระคุณมากครับ